จะสิบโมงครึ่งแล้วยังไม่มีใครมารับอีก
นั่นสิสิบโมงครึ่งแล้วจริงด้วย
นี่เธอมารอคนขับรถจากไลออนเวลหรือเปล่า
ใช่ เธอมาสัมภาษณ์งานเหรอ
อืมใช่ตำแหน่งเลขาเธอล่ะ
ว่าแล้ว ฉันก็มาสัมภาษณ์เลขาเหมือนกัน นี่อย่าบอกนะว่าเธอก็มาสัมภาษณ์เลขาเหมือนกัน
อ๋อ ใช่ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
สวัสดีครับ เอ่อขอโทษนะครับพวกคุณสามคนที่คุณเพิ่งนัดไว้ใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ อ๋อ ใช่ค่ะ
นี่แกเป็นคนขับรถภาษาอะไรฮะทำไมถึงมาสายขนาดนี้ นี่มันจะสิบเอ็ดโมงแล้ว
เออ ผมขอโทษด้วยนะครับพอดีว่าผมท้องเสียก็เลยแวะเข้าห้องน้ำไปหลายรอบหน่อย
หืมกินข้าวบูดมันเลยไงฮะทำไมต้องมาเสียวันนี้
ใช่ แกรู้ไหมว่าฉันมีนัดสำคัญแค่ไหน ถ้าไปไม่ทันเนี่ยใครจะรับผิดชอบ แกไม่รู้เหรอว่าเวลามันสำคัญแค่ไหนอะ
เออผมรู้ครับแต่ว่า ร่างกายผมก็สำคัญนะครับ เออผมไม่ไหวจริงๆอะครับ
พอเถอะค่ะ เอ่อ พวกคุณสองคนรีบไม่ใช่เหรอคะ เราไปกันดีกว่าค่ะ
เออ ใช่ครับงั้นเรารีบไปกันดีกว่าครับ เชิญขึ้นรถได้เลยนะครับ
สวยจริงๆ ส่งคนมารับทั้งทีเนี่ย หาคนปกติหน่อยก็ไม่ได้
เจอกันครั้งแรกก็สร้างปัญหาให้ฉันแหละ
เออเชิญเลยครับ
คุณ ขับไหวไหม ให้ฉันช่วยขับก็ได้นะ
ไหวครับผมค่อยยังชั่วขึ้นแล้วครับ
แน่ใจนะ แล้วนี่กินยาเรียบร้อยหรือยัง
อ๋อเรียบร้อยแล้วครับเออผมว่าเรารีบไปขึ้นรถกันดีกว่าครับ
ถ้าไม่ไหวก็แวะเข้าห้องน้ำได้นะ อย่าฝืน
อ๋อขอบคุณครับ เออนั่งหน้าก็ได้นะครับถ้าคุณไม่รังเกียจผม
เฮ้ย ใครจะคิดแบบนั้น ฉันอะนั่งตรงไหนก็ได้ ยังไงก็ถึงเหมือนกัน
อ๋อครับเชิญเชิญเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยรถเป็นไรวะเนี่ย
จอดทำไมเนี่ย
คนยิ่งรีบๆอยู่
เออเป็นอะไรคะ
เออไม่รู้เหมือนกันนะครับอยู่ดีๆมันก็ดับไปเลย งั้นเดี๋ยวผมขอลงมาดูก่อนนะครับ
นี่อย่าบอกนะว่ารถเสีย เฮ้ยเวรกรรมอะไรของฉันเนี่ย
ทำไมไม่เช็ครถให้เรียบร้อยก่อน อยากจะบ้าตาย บริษัทเนี่ยมันไม่สมประกอบทั้งคนทั้งรถเลย ฉันเลยอยากเห็นหน้าเจ้าของบริษัทจริงๆ
ใจเย็นๆก่อนสิคุณ รถมันเสียได้มันก็ซ่อมได้
งั้นเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับพวกคุณไปหลบร่มๆก่อนก็ได้ครับ
ร้อน เฮ้ยหงุดหงิด
นี่เธอ ในรถมีร่มไหม แดดมันร้อนอ่ะ เดี๋ยวหญิงช่วยกางร่มให้
อ๋อมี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 ครับเดี๋ยวผมไปหยิบให้ เออ ขอบคุณนะครับคุณหญิง
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ พอจะซ่อมได้ไหม หญิงว่าเราเรียกช่างดีกว่าค่ะ
โอ๊ยจะพอดรักกันอีกนานไหมร้อน
นี่อย่ามัวงมอยู่เลย แกเป็นแค่คนขับรถอ่ะ มีปัญญาซ่อมเหรอ
ก็พอได้นิดหน่อยอะครับ
ได้ก็ทำให้มันเร็วๆหน่อย เห็นไหมว่าฉันจะละลายแล้ว ซ่อมไม่ได้ก็ไม่ต้องซ่อม
เอาไงดีอ่ะ เดี๋ยวหญิงโทรตามช่างให้ไหม
อ๋อน่าจะได้แล้วล่ะครับเดี๋ยวผมลองไปสตาร์ทรถดูก่อน สตาร์ทติดแล้วครับ เอ่อพวกคุณสองคนขึ้นรถได้เลยนะครับ
เก่งมากเลยค่ะ
เออคุณหญิงรีบขึ้นรถดีกว่าครับเดี๋ยวร้อน
อ๋อค่ะ
ไอ้ทึมเอ้ยขับรถไม่รู้จักเช็คสภาพรถ
เออผมขอโทษด้วยนะครับ
ไอ้คนขับรถเข้ามาทำไม
นั่นน่ะสิเนื้อตัวก็สกปรกเหม็น
ใช่ ไม่รู้ว่าเป็นคนขับรถหรือว่าเป็นกรรมกรกันแน่
ก็ผมซ่อมรถมาเนื้อตัวมันก็ต้องเลอะนิดหน่อยอะครับ
แล้วจะมายืนอยู่ทำไม ออกไป
ผมก็เข้ามาทำหน้าที่ของผมสิครับ
คุณก้าวคะ คุณโบ๊ทให้เอาชุดมาให้เปลี่ยนค่ะ
อ๋อ ไม่ต้องหรอกครับ ผมขอใส่ชุดนี้อีกวันหนึ่งแล้วกัน พรุ่งนี้เดี๋ยวผมค่อยเปลี่ยนเป็นชุดผู้บริหาร พร้อมกับตำแหน่งท่านประธานคนใหม่ของที่นี่
อ๋อ ได้ค่ะ
อ้าว นี่แกมาทำอะไรห้องฉันเนี่ย
พ่อ ผมว่าผมมาเป็นคนขับรถมาตั้งหลายเดือนแล้วนะพ่อ พ่อพอจะเห็นความตั้งใจในตัวผมบ้างหรือยังอะ ผมไม่ใช่คนเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อแบบที่พ่อคิดนะ
อืม ก็พอจะเห็นความตั้งใจแหละ แต่ฉันว่าก่อนที่แกจะมาเป็นผู้บริหารเนี่ย แกควรจะมีเลขาก่อนนะ เพราะมันจำเป็นที่ต้องมีผู้ช่วยไว้ติดต่อประสานงาน เป็นคนที่เราไว้ใจได้ แล้วก็เป็นตัวแทนให้เราได้ด้วย
โหพ่อ ไอเลขาเนี่ยมันจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอพ่อ
ก็ใช่อะสิ
ถ้างั้นผมขอเลือกเลขาเองได้ไหมพ่อ
ตามใจแกแล้วกัน ก็เดี๋ยวลองเลือกมาสักสองสามคน แล้วเดี๋ยวให้เลขาฉันน่ะโทรนัดสัมภาษณ์ให้
ครับพ่อ ขอบคุณมากนะครับ
อืม ไปได้แล้ว ฉันจะทำงานไป
อ๋อ ครับพ่อ แวบแรกที่ผมเชิญพวกคุณมาสัมภาษณ์เนี่ย ก็เห็นว่าพวกคุณสองคนหน้าตาดี แต่พอผมมาเจอตัวจริงเนี่ย ตรงกันข้ามเลย
ดิฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่พูดจาล่วงเกินท่านไปอะค่ะ
ดิฉันก็ต้องขอโทษด้วยนะคะไม่คิดเลยอะค่ะว่าท่านจะลดตัวไปเป็นคนขับรถให้พวกเรา
เอิมผมก็ไม่ได้คิดว่าผมจะลดตัวลงไปนะ เพราะว่าคนขับรถเนี่ยก็เป็นตำแหน่งหนึ่งในบริษัทผม แต่ผมก็รู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากๆเลยนะ ที่ทำให้ผมรู้ว่าใครเหมาะที่จะเป็นเลขาผม คุณหญิงเป็นคนเดียวที่มีสติที่สุด ไม่โกรธ มีน้ำใจ กิริยาสุภาพ พูดจามีทัศนคติบวก เหมาะกับงานที่ต้องติดต่อประสานงาน หรืออาจจะต้องดูแลลูกน้องแทนผมเป็นบางครั้ง ซึ่งผมมองไม่เห็นเลยนะว่าพวกคุณสองคนเนี่ย มีสิ่งพวกเนี้ย แม้แต่ข้อเดียว
แปลว่าหญิงจะได้ทำงานที่นี่เหรอคะ
แน่นอนครับ ผมหวังว่าผมเลือกคนไม่ผิดนะครับ
ขอบคุณนะคะที่ให้โอกาสดิฉัน ดิฉันจะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนสิคะ ทำไมเราไม่ลองคุยกันเรื่องประสบการณ์การทำงานก่อนล่ะคะ
นั่นสิคะดิฉันน่ะมีประสบการณ์นะคะ เคยเป็นเลขาท่านทูตมาก่อนค่ะ
อ๋อเอ่อดีครับดีครับ แต่ผมว่าทัศนคติแบบพวกคุณสองคนเนี่ยก็คงเป็นได้แค่เคยเป็นเท่านั้นแหละครับ เฮ้ย ความสวยอยู่ไม่นาน แต่ตำนานเนี่ยจะอยู่ตลอดไปครับ ขอบคุณที่สละเวลามาสัมภาษณ์งานนะครับ เอ่อคุณหญิงครับ เดี๋ยวเชิญที่ห้องฝ่ายบุคคลดีกว่าครับ
ค่ะ
ผมกับคุณหญิงขอตัวนะครับ
ปากดีสมมาก หล่อนก็พอกันนั่นแหละ ทำอย่างกับว่าเขาเลือกหล่อน
อ้าวโม
อ้าว
เห็นหายไปตั้งหลายวัน นึกว่าเหยียบขี้ไก่ไม่พอ เลิกขายไปซะอีก
นั่นน่ะสิ เพื่อนเธอเนี่ยเห็นหายไปตั้งหลายวัน ฉันนึกว่าไม่ขายซะแล้ว
อ๋อ ฉันหายไปเตรียมตัวสัมภาษณ์งานมาน่ะ
ฮะ สัมภาษณ์งานเหรอ แล้วเราจะได้ไหมล่ะนั่นอะ
เพื่อนเธอคงไม่ได้ไง ถึงได้กลับมาขายข้าวไข่เจียวอ่ะ
ได้สิ ฉันน่ะสัมภาษณ์ผ่านแล้ว เหลือแค่รอไปเริ่มงานเดือนหน้า
หรอ ที่ไหนอะ แล้วเขารู้มาก่อนไหมว่าเธอเคยเป็นแม่ค้าขายข้าวไข่เจียวมาก่อนอะ
เอาแล้วเธอจะกินไหมเนี่ยเรียกฉันมาเนี่ย
ไม่เอาอะ
เอาเรียกมาไปเถอะไปเดี๋ยวเข้าห้องน้ำสาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟ้าฟ้าฟ้า ยายโมแม่ค้าขายข้าวนี่เขาเป็นเพื่อนกับฟ้าจริงเหรอ
จริงสิพี่
เรียนจบปริญญาตรีเหมือนฟ้าเนี่ยนะ
ก็ใช่สิพี่
ถ้าวันหนึ่ง ฟ้าตกงานขึ้นมาเนี่ยจะขายข้าวเหมือนยายโมเพื่อนเธอไหมเนี่ย
โอ๊ยไม่เอาหรอกพี่ ตกงานก็หางานใหม่สิพี่ จะลดตัวไปขายของทำไม
อืม ถ้าเป็นพี่พี่ก็ไม่เอาอะมาขายของตากแดดตากฝนแบบเนี้ย ไม่ไหวอะ เสียดายความรู้ตัวเองอุตส่าห์เรียนจบถึงปริญญาตรี
ก็มีแต่ยายโมเนี่ยแหละพี่ เรียนมาสูงแต่ใฝ่ต่ำ ว่าไหม
อืม เรียนจบมาสูงๆมันต้องทำงานในออฟฟิศตากแอร์เย็นๆแบบพวกเราสิฮะ
ใช่พี่ ไปเถอะทำงานกันเถอะ
ไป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  ใครอยากจะขาย
แบบนี้หลังไหนนะ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า อ้าว นี่เธอเข้ามาทำไมในนี้เนี่ยโม แต่งตัวแบบนี้จะเข้ามาสมัครงานเหรอ ที่เนี่ยไม่มีตำแหน่งว่างหรอกนะ เซลล์แบบฉันเนี่ยเต็มทุกโครงการละ
ฉันไม่ได้มาสมัครงานหรอก ฉันก็บอกเธอไปแล้วไงว่าฉันได้งานแล้ว
แล้วมาทำอะไร อย่าบอกนะว่าจะมาซื้อบ้านอะ
ใช่จ้ะ ฉันจะมาดูบ้านอ่ะ
บ้านที่เนี่ยไม่ใช่เล้าไก่นะ จะได้เอาเศษเงินมาซื้อได้อะฉันว่าเธอขายข้าวไข่เจียวไปอีกสิบปีดีกว่ามั้ง แล้วค่อยเก็บเงินไว้ซื้อสุ่มเลี้ยงไก่ดีกว่าปะ จะได้เก็บไข่มาทำไข่เจียวขายได้ไง
ฉันก็แค่ขายข้าวชั่วคราวระหว่างรองานน่ะ ไม่อยากให้เวลามันผ่านไปเฉยๆ และอีกอย่างฉันใจร้อนซะด้วย อยากได้บ้านวันนี้เลย ถ้ารอเดือนหน้าให้เริ่มงานเนี่ย ฉันกลัวว่าจะมีคนมาซื้อบ้านหลังที่ฉันชอบไปก่อน
นี่ไปกันใหญ่ละ ฉันว่าเธอกลับไปขายข้าวเถอะ ป่านเนี้ยลูกค้ายืนรอชะเง้อเต็มหน้าร้านแล้วมั้ง
ฉันมาดูบ้านจริงๆ
จ้ะเอ่อแล้วยังไงอ่ะ ฉันต้อง พาเธอไปดูด้วยปะ
คุณโม
สวัสดีค่ะคุณพึ่ง
สวัสดีค่ะ
เออคุณพึ่งรู้จักกันด้วยเหรอคะ
รู้จักสิ ก็คุณโมเนี่ยเขาเป็นผู้จัดการคนใหม่ที่จะมาดูแลโครงการนี้แทนพี่น่ะ เดือนหน้าน่ะพี่จะย้ายไปดูแลโครงการเปิดใหม่
เออ โมมาเป็นผู้จัดการเหรอคะ
ใช่ คุณโม ยังไงพี่ฝากเซลล์คนนี้ด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ เซลล์คนเนี้ยโมรู้จักดี เขาเป็นเพื่อนโมเองค่ะ
อ้าวเหรอ โลกมันกลมจังเลยค่ะ แล้วนี่คุณโมเดินไปดูบ้านอีกรอบหนึ่งหรือยังคะ
ไม่ดูแล้วล่ะค่ะ โมตัดสินใจเลือกบ้านหลังนี้ วันนี้เลยค่ะ
ซื้อวันนี้เลยเหรอคะ ถ้าอย่างนั้นเชิญคุณโมเข้าไปในออฟฟิศได้เลยค่ะ นี่คุณโมเชิญด้านในเลยค่ะ
คุณพึ่งเข้าไปรอก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวโมขอคุยกับเพื่อนสักแป๊บหนึ่งอะค่ะ
อ๋อ ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นพี่เข้าไปเตรียมเอกสารซื้อขายบ้านรอเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอตัวก่อนนะคะ
เดือนหน้า ถ้าฉันมาเริ่มงานเมื่อไหร่ สิ่งแรกที่ฉันจะทำคือส่งเธอไปอบรมมารยาทและปรับทัศนคติ ที่สำนักงานใหญ่สักเดือนหนึ่งนะ
อะไรนะ เดือนหนึ่งเลยเหรอ
ใช่
เออแต่ถ้าฉันไปอบรมทั้งเดือน ฉันก็จะไม่ได้ขายบ้าน ก็ไม่ได้ค่าคอมมาดิ
ก็ใช่
ถ้าไม่ได้อยู่ที่โครงการ แล้วจะขายบ้านได้ยังไงอะฉันก็กินแกบกันพอดีละสิโม
เดือนหนึ่งอ่ะ มันยังน้อยไปด้วยซ้ำ เธอจะได้รู้ว่าการขายบ้านเนี่ยมันเป็นงานบริการ ไม่ว่าลูกค้าจะมาในรูปแบบไหน เธอก็ต้องไม่เหยียดลูกค้า เพราะเขามีสิทธิ์ที่จะมาด้วยรูปลักษณ์ภายนอกแบบไหนก็ได้ อาชีพอะไรก็ได้ ขอแค่ลูกค้าพอใจที่จะซื้อบ้าน
เออ ฉันขอโทษ ฉันสัญญา ฉันจะไม่ทำแบบนี้กับลูกค้าคนไหนอีก ส่งฉันไปอบรมแค่สองสามวันก็พอนะ นะโม นะนะนะ ในฐานะที่เราเคยเป็นเพื่อนกันอะ
ฉันเสียเวลากับเธอนานแล้ว เดี๋ยวคุณพึ่งเขาจะรอนาน อีกอย่าง ฉันต้องรีบกลับไปขายข้าวต่อด้วย นะ เดี๋ยวไว้เจอกันเดือนหน้า
เออ โม เดี๋ยวก่อนสิโม โมเพื่อนรัก โมอย่าเพิ่งสิ ถ้าเธอส่งฉันไปอบรมแล้วฉันจะเอาค่าคอมที่ไหนกินน่ะ โม โมเดี๋ยวค่อยตัดสินใจสิ